กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเมนอเมนูนั่นก็คือ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งจะมีวิธีทำยังไงติดตามครับกิ้วกิ้ว อ่ามาที่ส่วนประกอบนะฮะส่วนประกอบก็จะมีซี่โครงหมูนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะสับปะรดจ้า เห็ดหอม แล้วก็เครื่องตำก็จะเป็น พริกไทยดำกระเทียมรากผักชีจ้า นี่นะฮะ และที่สำคัญเลยก็คือน้ำผึ้งจ้า ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำชนิดหวาน และก็เครื่องปรุงรส นี่นะฮะ ผงปรุงรสต่างๆติดตามครับกิ้วกิ้วนำพริกไทยดำรากผักชีและก็กระเทียมลงไปตำเลยครับ กิ้วกิ้ว อ่าเราก็ตำให้แหลกเลยนะฮะให้ละเอียดเลยนะจ๊ะ อ่าจากนั้นเราจะหมักหมูโดยใส่ นี่นะซี่โครงหมูลงไปนะฮะแล้วก็ใส่สับปะรดนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ตามด้วย ที่ตำไว้นะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็ ซอสหอยนางรมจ้านะเทใส่ลงไปเลยจับจับ จุบจุบ ซีอิ๊วขาว จับจ้า ผงปรุงรส และที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำผึ้งจ้าเราจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนจ้านะจ๊ะ คลุกเคล้าเลยจ้านี่มือสะอาดแล้วนะล้างน้ำสะอาดแล้วจ้าคลุกเคล้านี่นะ ให้ทั่วเดี๋ยวเราหมักไว้ประมาณยี่สิบนาทีจ้ะ จากนั้นเราจะเอาซี่โครงนะแยกออกจากสับปะรดนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะแล้วเอาส่วนซี่โครงนี่มา คั่วก่อนนะจ๊ะ จนได้กลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทย นะ จับจับ พอได้กลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทยแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่สับปะรดที่หมักไว้ในตอนแรกนะนะ นะ แล้วก็เห็ดหอม ลงไปเลยจับจับ แล้วก็ตามด้วย น้ำผึ้งจ้า ปิดฝา นะอบไว้ จนน้ำงวบครับ โดยใช้ไฟขนาดปานกลางนะฮะค่อนไปทางอ่อน พอน้ำงวดเราก็ใส่นี่นะซีอิ๊วดำชนิดหวานลงไปนะฮะเพื่อสร้างสีสัน นะ ให้สวยงาม นะ การที่จะใส่สับปะรดก็ทำให้ เนื้อหมูนิ่ม อ่ะเคี่ยวจนน้ำคุกคิกคุกคิกนะ เกิดเหนียวเหนียวแบบนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรายกขึ้นโต๊ะครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง โรยหน้าด้วยผักชีกาบกาบนะฮะ นี่นะหอมกลิ่นจุ๊บๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อไปสำหรับนี้สวัสดีนะครับไปละกิ้วๆไปละหอมกุ่นจ้า